สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะมา อวดบวกโม้นิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่วันนี้จะมาอวดบวกบ่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับพวกสินค้าลาย กันดั้ม หลังๆนะครับ ก็ อันดับแรกเลยคือจะมาอวดอันนี้ก่อนนี่ เพิ่งสั่งมานะครับ ก็ เป็นกันดั้มคาลิบานเนาะ ก็ทุกคนก็คงใครที่ซื้อกันดั้มเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตอนนี้ คาลิบานมัน เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ ก็คือใครที่ไม่ได้ pre-order ไว้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้เล่นแล้วกันล็อตนี้นะครับ ก็อันนี้ผม ได้มาจากร้าน โมจีนกันดั้มนะครับเขา ลูกค้าเขาหลุดจองพอดีนะก็คือมีคนจองแล้วแหละแต่ว่าเผอิญว่าผมก็ติดต่อไปเขาบอกว่าหมดแล้ว หมดแล้วหมดพอดีนะครับ ก็ เผอิญผมก็ทำใจไปแล้ว แต่ว่าเผอิญเขาบอกว่าหลุดจอง1กล่องเอาไหมผมก็เลย เอาครับเอาครับรีบเอามาก่อนเลยนะครับ ก็ได้มาในราคาปกติเนาะ700กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ก็ เรียกว่าอย่างนี้ทีนี้เรื่องที่จะอวดเนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวผมพรีวิวก่อนก็ได้อะก็ดูกันหน่อยแล้วกันไหนๆก็สั่งมาแล้วเนาะ ถ้าจะดูรีวิวละเอียดก็ลองไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับไม่เป็นไรผมยังไม่ได้ต่อตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเขามีอะไรบ้างเนาะในราคา700กว่าบาทนะครับ HG ก็ถ้าเกิดคนที่เล่นซีรีส์ของWish for Mercury มาเนี่ยก็จะรู้ว่าจุดเด่นเขาคือสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับกับ part ใส นะครับตัวนี้ นี่ ที่เป็น part แบบพวกโฮโลแกรมเนาะ ครับแล้วก็มี part ใสแบบเนี้ยใสสีชาชาอย่างเงี้ย มานะครับ อันนี้ก็เท่าที่ดูเนี่ย part ก็อยู่อ๋อมีนี่ให้ด้วย มีขาตั้งด้วยนะครับตัวนี้มีหลุดจาก ตัวนี้หลุดมาละ มีขาตั้งให้นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ที่ราคามาสูงหน่อยเพราะว่าปืนเขากระบอกใหญ่นะ ปืนตัวนี้ กระบอกเขาจะยาวนิดหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ลองดูรีวิวจากช่องอื่นได้ ทีนี้บทเรื่องที่จะอวดละ ทีนี้มาเรื่องที่จะบ่นกันหน่อยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของโควต้าในการสั่งของแล้วกันนะครับคือปัญหาเนี้ยผมเคยคุยกับ ร้านขายกันพลาหลายร้านแล้ว นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือโรงงานผลิตกันดั้มเนี่ยเขาบอกว่า เขายังผลิตได้ไม่เต็มจำนวน ที่เมื่อก่อนเราเคยเล่นกันนะครับก็คือผลิตได้น้อยแหละถ้าพูดตรงนะครับเพราะฉะนั้นของที่ได้มาเนี่ยก็จะถูกเขาเรียกอะไรเหมือนกับร้านค้าสมมติเขาสั่งไป100กล่อง ก็ได้กันมา10กล่อง20กล่องอะไรเงี้ยเขาเรียกโดนตัดสต็อกกันเยอะมากนะครับทำให้หลายครั้งที่เราจองไปเนี่ย pre-order ไปก็จริงแต่ไม่ได้ของนะครับอย่างนี้จะเห็นว่าผมไม่ได้ตัวไอ้นี่นะ ตัว เนี่ยตัวที่2ที่ต่อจากเอเรียลอ่ะกันดั้มที่เป็นเอเรียล Rebuild อ่ะตัวนั้นนะผมไม่ได้มาเพราะว่าผม pre-order แล้วมันไม่ได้นะครับก็ต้องรอล็อต re ใหม่นะฮะ ทำให้รู้สึกว่าการเล่นกันพลายุคหลังเนี่ยผมว่ามันค่อนข้าง เหนื่อยเนาะ สำหรับคนที่ชอบเล่นกันดั้มกันพลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อย่างเช่นถ้านับไล่ลำ step การออกของมันเนี่ย เจ้าเอเรียลเนี่ย จะออกก่อนนะตอนแรกมันจะออกมา2กล่องนี้ เป็นตัว SD กับตัวที่เป็น HG ใช่ไหม ทีนี้ต้องบอกว่าของที่ผมมีเนี่ยตัวเนี้ยผมได้มาตอนล็อตแรกตอนนั้นขายอยู่550มั้งหรือ500 บาทเนี่ยผมจำไม่ได้ละเป็นล็อตที่มาล็อตแรกเลย แล้วก็ผมไปเออผมไปเดินในงานแล้วเขามีซื้อได้จำนวนจำกัดพอดีนะครับก็ผมก็ได้มา แต่ว่า ก็ต้องบอกก่อนว่าพอหลังจากหมดล็อตนี้ สินค้าก็ขาดตลาดตามสไตล์นะครับแล้วก็คนก็มา resell ขายกันแพงมากสูงสุดราคาเห็นขึ้นไปถึงกล่องละพันทีเดียว นะจาก500เลยนะ ขึ้นไปถึงกล่องละพันนะครับแล้วก็ ตัวนี้ SD นี่ก็จริงๆแล้วมันแค่200กว่าบาทมั้งเพราะมันเป็น SD EX ธรรมดานะครับ มันไม่ใช่ SD CS นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จริงราคาไม่แพงแล้วก็ ของล็อตแรกมาก็ขาดตลาดเหมือนกันนะอันนี้ผมซื้อไม่ทันผมมาได้นี่เป็นล็อต2ละอันนี้ได้มาของล็อต2นะครับได้ราคาปกตินะ ก็ถ้าซื้อ resale ตอนนั้นก็รู้สึกของจะขึ้นไปถึง500เหมือนกันเป็นเท่าตัวเลย เนาะ แล้วก็ อย่างเจ้านี่ก็เหมือนกันกันพาคุงเนี่ย กันพาคุงนี่ผมก็มาได้ล็อต2นะครับล็อตแรกก็ซื้อไม่ทันเหมือนกันเขาก็หากันค่อยควักเลยช่วงแรกก็เลยไม่ได้ทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ กับกันพาคุงแต่เดี๋ยวตัวนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะทำนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงตัวนี้ก็ได้มาซื้อได้ที่กันดั้มเบส ได้มาราคาปกติมั้ง300หรือไงเนี่ย ประมาณ300นิดๆมั้งจำผมราคาไม่ได้ละ นะครับก็เป็นราคาปกติ ส่วนตัวนี้ที่บอกคาริบานเนี่ย ราคาจริงมัน700ใช่ไหมล็อตแรกเนี่ย ตอนนี้ราคา resale เนี่ยเห็นพุ่งกันไปจนถึง1,000 กว่าบาทแล้วก็ขึ้นไปมากมายใคร ที่เขาหาของก็ยากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าการเล่นกันดั้มเดี๋ยวนี้ใครอยากต่อจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบว่ารีบมากนะผมว่ารอเขามาขายใหม่ดีกว่ารอล็อต2อะไรเงี้ยราคามันก็กลับมาปกติอย่างพวกนี้ล็อต2ใช้เวลา ประมาณ 4 4 3 4 เดือนมั้ง รวมถึงพวกเอเรียลด้วยนะ ประมาณ6 เดือนนะไม่เกิน6 เดือน ประมาณไม่เกิน6 เดือนคุณก็สามารถซื้อในราคาปกติได้นะครับส่วนใครรีบก็แล้วแต่เงินคุณเองนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันแพงเกินไปสำหรับราคา resale นะครับก็ไม่ผิดด้วยนะที่พ่อค้าเขาจะ resale นะเพราะว่ามันก็เป็น มันมีคนต้องการนะ ทีนี้ก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมก็มาบ่นๆไปงั้นแหละเดี๋ยวผมก็คงนั่งต่อไป เรื่อยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนัทหมีนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาคุยกันก็ จะได้ เจอกันก่อนนะครับครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ